วันที่ 12 กันยายน 2567 ค่ะเพจ Facebook ปฏิบัติการหมาเฝ้าบ้านโพสต์ข้อความเล่าเรื่องราวของครูรายหนึ่งขาดราชการ 60 วันนอนกินเงินเดือนฉ่ำโดยระบุค่ะว่าเรื่องมีอยู่ว่าครูสอนสังคมเด็กชั้นประถมของโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดราชบุรีตั้งแต่เปิดภาคเรียนวันที่ 13 พฤษภาคม 2567 จนถึงวันนี้ขาดราชการไปแล้ว 60 วันนอนอยู่บ้านกินเงินหลวงฉ่ำวันไหนอยากมาสอนก็มาถ้าไม่มีสอนก็หายตัวบางวันสอนเสร็จกลับบ้านเช้ามาบ่ายหายหรือบางวันแอบย่องมาสแกนนิ้วตอนเย็นทีเดียวต่อมาค่ะทางเพจก็ได้โพสต์อีกค่ะว่าขาดราชการ 60 วันไม่มาไม่สอนเป็นแค่ของเทอมแรกปีนี้จริงๆและมีประวัติเป็นตำนาน 4-5 ปีโปรดรอเสพนอกจากนี้ค่ะเพจดังกล่าวยังได้โพสต์ข้อความถึงประเด็นดังกล่าวด้วยค่ะว่าหายเก่งวีรกรรม 5 ปีไม่มาไม่สอนวีรกรรมไม่มาสอนอยากมาก็มาหายตัวเก่งของครูโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดราชบุรีเป็นแบบนี้ยาวนานเกือบ 5 ปีตอนปลายปี 66 โดนคำสั่งย้ายให้ไปสอนอีกโรงเรียนแทน 6 เดือนเพราะขาดการสอนเกินกำหนดย้ายไปก็ยังทำพฤติกรรมเดิมจนทางเทศบาลเมืองโพธารามทำหนังสือให้ชี้แจงสาเหตุการลาพอครบ 6 เดือนย้ายกลับมาค่ะก็ยังคงรักษามาตรฐานกิจกรรมอบรมไม่เข้าร่วมบางวันไม่เข้าสอนขับรถไปที่อื่นเวลาราชการไม่อยู่โดนย้ายไปสอนในหลายๆชั้นก็ไม่รอดถูกตั้งคณะกรรมการสอบเรียกครูมาให้ข้อมูลแต่สุดท้ายก็ทำอะไรไม่ได้เปิดตำนานครูขาดราชการ 60 วันกินเงินเดือนฉ่ำๆเป็นคนโพธารามไปสอบบรรจุได้ที่กทมแล้วขอย้ายกลับมาบ้านเดิมตามแฟนที่เป็นครูอยู่อีกโรงเรียนในราชบุรีมาสอนที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดราชบุรีตั้งแต่แรกที่ย้ายก็เริ่มสร้างตำนานสร้างชื่อให้ปรากฏชื่อมาแต่ตัวคนไม่มาจนผ่านไป10 กว่าวันถึงมาสอนจากนั้นก็ทำแบบนี้เรื่อยๆย้ายไปสอนทุกชั้นทุกสายก็อยู่กับใครไม่ได้โดนย้ายให้ไปสอนอีกโรงเรียนของเทศบาลถึง2 รอบก็เหมือนเดิมหายเก่งไม่มาไม่สอนโผล่เฉพาะวันที่มีกิจกรรมไม่ต้องสอนผอ.คนเก่าเรียกไปคุยรับทราบเซ็นเอกสารอะไรแล้วก็เหมือนเดิมจนต้องติดเครื่องสแกนนิ้วเช็คเวลาเข้าออกครูทั้งโรงเรียนตอนปี 65 ทะเลาะกับเด็กป .5 โมโหจนบีบคอผู้ปกครองไม่ยอมโดนแจ้งความเสียเงินจบไปแต่ก็ยังไม่สลดมาทะเลาะกับครูผู้หญิงอีกเขาบอกไม่กลัวใครเขาเส้นใหญ่ส่วนแฟนที่เป็นครูสอนอยู่อีกโรงเรียนใช้บริการหมอนวดแผนไทยมือหนักตัวช้ำไปโรงเรียนบ่อยครั้ง